สอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนนะครับจะมากลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับ
สองคนกับหนึ่งตัวนะคะ เห็นไหมก่อนหน้าต่างอยู่
นี่เป็นตุ๊กตาหมา วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับรีวิว
ไข่ชิกกี้ดักกี้สีแดงคราวที่แล้วเรารีวิวสีเหลืองไปค่ะ คราวนี้เราก็เลยเฮ้ย สีแดงก็เลยขอรีวิวสีแดง
คือน้องๆจะบอกว่าพี่วิกพูดว่าใหม่ตลอดใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้พูดเอาใหม่เลยค่ะ แค่พูดว่าคราวที่แล้วพี่วิกรีวิวสีเหลืองไปคราวนี้ขอรีวิวสีแดงเลย
อะไร ที่พี่วิกบอกว่าใหม่นะ
ใช่สิ
ใช่สิ ที่บ้านพี่ก็อาจจะอยู่ไกลไกลๆนิดนึงนะครับ
เออ ใช่สิ
ก็เลยรู้สึกแบบว่า โอเคโอเค เรามาดูสีแดงกันโอ้โห มันเริ่มน่วมแล้ว
ฮะ
มันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ ช็อกโกแลตมันโดนความร้อนนะคะ มันก็เลยเริ่มละลายเนาะ นี่นะคะ แท่งแทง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 ดอลลี่ดอลลี่รอบไข่นะคะ แกะกันเลยค่ะ นี่เราถ่ายอยู่ปะคะเนี่ย
ใช่ครับ
มันขึ้นแปลกๆก็เลยไม่รู้ว่าถ่ายหรือเปล่า
กี่บาทครับนะ
นะเลย ยี่สิบเก้าบาทค่ะ ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น นี่ แกะเลยนะคะ มันผ่าครึ่งมาให้แล้วเนาะ โอ้ ทำไมมันเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมเลย
ขอจับหน่อยครับ
พี่คิดว่ามันจะอ๋อมันเป็นไก่
แล้วตัวที่แล้วมันเป็นอะไรครับ
มันเป็นเป็ดค่ะ หรือเปล่า เป็นเป็ดถูกแล้ว เราเราไม่สับสน อ๋อสีแดงมันจะเป็นไก่ สีเหลืองมันจะเป็นเป็ด หรือเปล่าคะ หรือว่าเราเดากันเอาเอง
อันนี้เป็นไก่หรือเป็นเป็ดอันนี้เป็นไก่ใช่ไหมค่รับ
เป็นไก ค่ะ เป็นไก่ ไก่มีไอ้นี่ไงที่สีแดงๆเขาเรียกอะไรนะคะ
หงอนนะครับ
เออเออแล้วก็นี่ไงคะ มีข้างๆเขาที่เรามันไม่มีปีกข้างๆอย่างเงี้ย
อืม
เขาที่เราเป็นเป็ดนะคะพี่จำได้
ครับที่พี่กัดหัวเป็ดอะไรนั่นใช่ไหมครับ
แล้วเราก็กินไปทั้งตัวเลยนั่นนะคะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นไก่จริงๆด้วยแต่สีเหลืองเหมือนกัน
ใช่ ตอนแรกคิดว่าแบบ เข้าใจไปเองไงว่าไอ้คราวที่แล้วซองมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ เป็ดมันก็เลยเป็นสีเหลือง พี่เลยคิดว่าเอ้ยถ้าซองมันเป็นสีแดง มันจะเป็นลูกสีแดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับพี่เหมือนกันเลย ใช่พี่วิกถูกแล้ว
เอาช็อกโกแลตไปคนละครึ่งค่ะ ส่วนเป็ดพี่ขอค่ะ ไม่เป็ดว่าไก่
อืม
แต่ไก่น่ารักมากค่ะ จุบุจิบีมากเลยค่ะ ดูปากมัน
อร่อยครับอร่อย
ช็อกโกแลตอร่อยค่ะ ดีงามค่ะ ได้ยินเสียงบ่นไหมคะ เสียงบ่นจากตุ๊กตาหมาแถวนี้ โอ้อ่านอะไรคะ
จะอ่านว่าใครเป็นคนทำช็อกโกแลตอะครับอร่อยดี
แต่อร่อยค่ะก็อร่อยจริงๆ ถ้าเรากินอันไหนที่บอกมันไม่อร่อยเราก็จะไม่พูดนะคะ เราจะเงียบๆไว้ให้น้องสังเกตได้นะคะ
มีอะไร
เช่นคลิปที่แบบว่าปัดหลอดกันไปเมื่อไม่นานมานี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าอันไหนไม่อร่อยเราก็จะเงียบไว้เราจะไม่พูดว่าอร่อยโอเคไหมคะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยครับอันนี้อร่อย
แต่ถ้าพูดว่าอร่อยคืออร่อย อันไหนเงียบคือไม่อร่อยนะคะ
ทำไมชื่อมันเหมือนไทยๆเลยครับ
ชื่ออะไรคะ
ผลิตโดยบริษัทวาวีช็อกโกแลตเซี่ยเหมินจำกัดจังหวัดฟูเจียนสาธารณรัฐประชาชนจีนทำไมขึ้นต้นเหมือนไทยเลย
วาวี
ขึ้นต้นเหมือนภาคเหนือ ผลิตโดยเจ้าบริษัทวาวีช็อกโกแลตเซี่ยเหมิน จังหวัดฟูเจียนนะเจ้า
เสี้ยหมุนนี่คงไม่ใช่ค่ะ
แต่อร่อยเหมือนคือจะบอกว่าที่หาเพราะรสชาติเหมือนเหมือนเฟอเรโร่อะครับ
อืม
รอบๆเหมือนอ่าใช่เหมือนตัวที่เคลือบเฟอเรโร่รสชาติดีรสชาติดี ช็อกโกแลตนมนะครับ ทำอร่อยแหละทำอร่อยทำอร่อยจริงจัง
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปกินเป็ดก่อน รอบนี้ไม่แบ่งน้าโอค่ะ เพราะคราวที่แล้วน้าโอกินไปหมดเลย
ทำไมอ่ะ งี้ก็ได้เหรอ
ได้ค่ะ ขอแล้วค่ะ
เออ อืม
แล้ววันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับชิกกี้ ดักกี้รูปไก่สีแดง บ๊ายบาย